ตาย เราเห็นว่ามันเป็นว่างๆ แถวนี้ นึกว่ามันจะไม่มี เนี่ยได้มันโอ้มันอยู่ใต้น้ำหมดเลย กระถางมันอยู่ใต้น้ำก็เลย มองไม่เห็นนึกว่าไม่มี เออ เออ อย่างนี้มันก็ยังดียัง ยังอยู่ใต้น้ำเพราะว่าน้ำกำลังจะมาอีกว่าจะไม่เอาขึ้นหรอก อือสงสารมันจ้ะ หัวน้ำท่วมหมดยอดมันแล้ว ไม่แต่มันไปไหนแล้วอุ้ย ถึงมันจะ นั่นได้นะมันหลุดได้มันก็คงติดตะแกรงหมดละ คงไม่ไปไหนได้แล้ว เพราะว่ามีตะแกรงอยู่ ต้นอยู่ ไหนเอาขึ้นแล้วก็เอาขึ้นแม่มให้หมดเลย เพราะมันน้ำมันมันเยอะมากตอนนี้ น้อยเอ้าโอ้ยนี่ สูงอยู่ว่ะ นี่ตั้งสูงอยู่ สูงแต่มันก็ไม่รอด โอ้ยกระดานลอยหมด กระดานที่วางมันลอย เดี๋ยว อันไหนเล็กก็ อืมใส่เขาวางไว้เอา แล้วใส่เขา ใส่ถังใหญ่โอ้โห ดูสิอะไรต่ออะไรลอยมา เข้าไปเนี่ยโอ้โห เข้าไปอยู่อย่างนี้เต็มโอ้โหน้ำท่วมยอดหมดแล้วหากิน ก็กระดานลอยอย่างเงี้ย มีแพงอยู่เนี่ย ของแพง หลงเหลืออยู่นะของแพงเนี่ยเออ อืม อืม เอาขอแค่นี้ก่อนนะวันนี้ คงไม่มีอะไรมากแล้ว โทรศัพท์ช็อตไปละ เจอฝนลงมาอีก หาไอ้นี่ก็จะหยุด อ้าวโทรศัพท์ไปแล้ว นี่ก็เก็บมาวางไว้ในกระถางนะพวกนี้หมดเลย ของเล็กๆอืมถ้ามันมาใส่ต้นใหญ่นี่อยู่กันหมด ว้า อันนี้โคกนี้ไม่เท่าไหร่นะ โคกนี้ก็ยังได้มาสายวางไว้นู่นเต็มไปหมดแล้ว โคกนี้อยู่ได้ อ่านี่ก็มีต้นของมันที่มันอยู่ข้างบนอยู่แล้ว ฝนก็หยุดแล้วล่ะแต่น้ำเหนือกำลังจะลงมา เนี่ยบนบนทางที่เทปูนแถวนี้อยู่ได้ อืม นี่เอามาอาศัยเขานี่ อยู่แถวๆนี้หมดเลยสูง โอเค ไปดูในที่เก็บ ในคลัง <laughs> ตรงไหนพอรอดก็จะเอาขึ้นมาวางบนนี้ให้หมด เริ่มยุบได้ตรงข้างบน ก็ต้องระวังงูครับงูมันจะหนีน้ำขึ้นมา อ่าหนุมานไม่เป็นไรหนุมานแล้ว ถังกระถางมันใหญ่แล้วมันก็วางสูงๆหน่อย แถวนี้ก็ อ๋อ พวกนี้มัน เล็กอ่าพวกนี้มันก็เล็กมันหมดเลย มันก็ลอยมางี้ไป เดี๋ยวมันเอาช่วยมันสักหน่อย โอ้ยตายหาแล้วมึงอ่ะเหลือแต่ดิน โอ้ยคนนี้รอดอยู่ ทางครับ มันอยู่ได้แล้วมั้ง แค่นี้ ก็มันท่วมอย่างนี้คือช่วยอะไรไม่ได้ เกือบครึ่งต้นกล้วยเห็นไหม ต้นกล้วยดิ ตรงนี้เกือบครึ่งเลยต้นกล้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นในนี้ก็ถึงเกือบถึงเอวอ่ะเนี่ย ที่เก็บเนี่ย เกือบถึงเอว ช่วยอะไรได้ แต่ดีนะที่รีบมา ตอนมันตกก็กะว่ายังไงในเนี้ยถ้าถ้าปล่อยพวกต้นแพงๆก็จะเรียบร้อยหมด หงสุวรรณอะไรก็อยู่นี่หมด ทีนี้ก็เอาไปหมดแล้วเหลือแต่ไอ้พวกนี้นี่ เอาเอาไม่ทันเอาแต่อย่างอื่นไปก็เหลือแต่พวกนี้ ท่วมจมยอดมันอืม อืมจมกระถางหมด แต่ยังดีที่เอาของแพงขึ้น ทัน เอ้พวกนี้มันอะไรแพงไหมเนี่ย เอาเอาเดี๋ยวจะเอามันขึ้นตั้งหน่อย สารมันจะหาไม่ช่วยมัน โอ้โห ต้นเล็กๆนี่เลยโอ้โหกระถางมันนี่วะ เดี๋ยวโอ้โห อ่าตรงนี้กระถางทั้งนั้น มันอยู่ใต้น้ำหมดเลยไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามี เดี๋ยว เอาพวกมันขึ้นไปข้างบนก่อน เพราะตรงนี้คงไม่ไหลไปไม่ไหลไปแล้วมั้ง พอได้อยู่อ่ะแต่ถ้าเดี๋ยวนะ ฝนมันเริ่มลงมาใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ เป็น ต้องระวังกันแล้วเพราะว่า เขาจะเข้ามาที่นี่คือกอง กองพวกนี้นะ งูเห่าก็เยอะแถวนี้นะงูแมวเซาเนี่ยเยอะมาก มันก็ต้องเข้ามาอาศัยพวกนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวัง แมวเซางูเห่างูจงอางก็มาอยู่หลายแล้วเดี๋ยวนี้ มันน่าจะป่าให้นั่นเนี่ย อ่า นี่ก็ อันนี้เขาอยู่ข้างล่างกันได้นี่ พวกนายคุณนาย อ่าคงจะไม่ไปแล้วถ้าน้ำ รอถ้าดูถ้าน้ำ เหนือเหนือกันมาอีกทีค่อยมาดูอีกที พวกต้นเล็กเนี่ย เกือบไปหมดแล้วเนี่ย ชายชนนี่ ชายชนต้นนี้ก็รอดทั้งโอ้โห จ่าออกมาใหม่ๆภาษาแต้มเพื่อนเห็นไหม แต้ม ชายชนน้อย ล้างสาร โอเคกลับเข้าบ้านแล้ว